เปิดพระเอกลูกรักหนิงปณิตา หลังแฉออกสื่อแอบชอบอั้มพัชราภา หนิงปณิตาขอเมาส์พระเอกลูกรักแอบชอบนางเอกรุ่นพี่อั้มพัชราภาชัยเชื้อ งานนี้เจ้าตัวบอกว่าใครเจอก็ต้องชื่นชมอยู่แล้ว คือชอบแบบพี่สาว ช่วงนี้ก็ฮอตไม่ไหวจริงๆสำหรับพระเอกหนุ่มเข้ม-หัสวีร์ พระเอกซุปตาวิกหมอชิตที่ตอนนี้ได้ประกบคู่เล่นละครกับตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาและติ๊กเจษฎาภรณ์ในละครเรื่องลมพัดผ่านดาว มีแฟนละครมากมายตั้งหน้าตั้งตารอคอยชมละครไม่น้อยเลย หนิงปณิตาขอเมาส์พระเอกลูกรักแอบชอบนางเอกรุ่นพี่อั้มพัชราภา โดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด กันยาหนิงปณิตาได้ให้สัมภาษณ์พร้อมกับเข้ม โดยเจ้าตัวแอบเผยความลับของพระเอกหนุ่มรุ่นน้องว่าหนุ่มเข้มแอบชอบอ้ำอยู่หรือเปล่า งานนี้ก็ถามตรงๆออกสื่อไปเลยว่าข่าวเขาเมาส์กันมาในช่องรู้เรื่องเปล่าว่าเข้มแอบชอบอ้ำเหรอ เข้มก็ชื่นชอบพี่อ้ำใครเจอก็ชอบ แม่จ๋ายังชอบเลยหนิงพูดขึ้นว่าแล้วทำไมมาบอกพี่อ้ำตัวหอมจัง เข้มบอกว่าพี่อ้ำตัวหอมจริงแค่เดินผ่านก็หอมแล้ว พี่หนิงก็ตัวหอม แต่หอมคนละแบบ พี่อ้ำหอมมาก ชอบแบบพี่สาวครับ หนิงบอกว่าแค่นั่งดูเพื่อนกับลูกเล่นละครด้วยกัน มันก็ฟินเหมือนกันนะเนี่ย